สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 30 มิถุนายนค่ะ ความคาดหวังเงินเฟ้อเฉลี่ย 5 ปีของสหรัฐดิ่งแรง 14 basis point สัปดาห์นี้ลงทุกวันรวมกัน 23 basis point ปิดเมื่อวาน 2.59% ต่ำสุดตั้งแต่ 6 ตุลาคม 2021 US Treasury Yield Curve คู่สำคัญ 210 ราบลงไปใกล้จะ Inverted Dollar Index ทะลุ 105 ขึ้นมา ท้าทายจุดสูงสุดของปี หุ้นสหรัฐเทรดสะท้อนความกังวลภาวะถดถอย Defensive และ Big Tech บวกสวนกลุ่ม Cyclical ค่ะ หุ้นกลุ่มพลังงานร่วงตามราคาน้ำมันที่พักฐานรับข้อมูลสต็อกสหรัฐจาก EIA ซึ่งออกมาล่าช้า ปริมาณน้ำมันดิบคงคลังลด แต่สต็อกผลิตภัณฑ์เพิ่ม เพราะโรงกลั่นเร่ง output supply น้ำมันดิบณจุดส่งมอบคุชชิ่งเหลือน้อยสุดตั้งแต่ตุลาคม 2014 ปริมาณปิโตรเลียมสำรองเชิงยุทธศาสตร์หรือ SPR เหลือพอใช้แค่ 27 วัน ต่ำประวัติการณ์ แต่ตลาดโฟกัสสัญญาณ Demand Destruction มากกว่าจึงกดราคาลง OPEC Plus จะเผยผลประชุมวันนี้ค่ะ ชาวโลกแทบไม่มีความหวังว่าจะได้ supply เพิ่ม เพราะซาอุและ UAE อาจเหลือ Spare Capacity ไม่เท่าไหร่แล้ว ราคาสินทรัพย์ต่างๆ ในตลาดสะท้อน Recession Risk หลังคุณเจอโรม พาวเวล และกรรมการเฟดบางคนพูดทำนอง ถดถอยดีกว่าเงินเฟ้อ ยินดีเสี่ยงขึ้นดอกเบี้ยแรงเกินไป ดีกว่าปล่อยให้เงินเฟ้อสูงจนคุมไม่อยู่ค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM ชวนจับตาตัวชี้วัด Liquidity ในตลาดอย่างทองคำและ Bitcoin ยังเลี้ยงตัวแถว 1,800 เหรียญและ 20,000 เหรียญตามลำดับ แม้เฟดโชว์เหี่ยวเข้มขนาดนี้ ตีความว่าสภาพคล่องในตลาดยังเพียงพอ เช้านี้ทางการจีนเผย PMI มิถุนายนพลิกบวกทั้ง 3 ตัว ภาคผลิต 50.2 ต่ำกว่าคาดเล็กน้อย นอกภาคผลิต 54.7 ดีกว่าคาดมาก คอมโพสิต 54.1 เงินหยวนทรงตัวแถว 6.70 หยวนต่อดอลลาร์ ราคาทองแดง rebound หลังจากยืนได้ค่อนข้างดีตั้งแต่เมื่อคืน โภคภัณฑ์ลงหลอก เท่ากับเงินเฟ้อชะลอบ้างแต่ยังสูง เท่ากับเฟดไม่ยอมถอย สินทรัพย์สหรัฐยังไม่ค่อยน่าสนใจ เพราะระดับราคาแค่แฟร์ไม่คุ้มเสี่ยง กับแนวโน้มการเติบโตที่ไม่สดใส และสภาพคล่องไม่ไหลลื่นเหมือนแต่ก่อน สินทรัพย์สหรัฐยังไม่น่าสน ดอลลาร์ก็ไม่ควรแข็งค่า โภคภัณฑ์และคริปโตมีโอกาสกลับขึ้นมา ขณะปัจจัยการเติบโตสภาพคล่องระดับราคา ล้วนชี้ให้ลงทุน จีน KTA Shares KT China และ KT China Bond ขึ้นซื้อลงซื้อจัดเข้าใส่ให้หนักที่สุดตามความสามารถรับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,586.18 จุด ลบ 0.52% มูลค่าการซื้อขาย 55,564 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศ หลังกลับมากังวลการชะลอตัวของเศรษฐกิจสหรัฐจากดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาด และแรงกดดันจากการปิดสัญญา TFEX Series S50 M22 เป็น Series S50 U22 ในสิ้นงวดไตรมาส 2 ค่ะ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 11,879 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.49% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 35 บาท 17 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยระหว่างวันเงินบาทแกว่งค่อนข้างแรง แข็งค่าสุดที่ 34 บาท 95 สตางค์ และอ่อนค่าสุดที่ระดับ 35 บาท 25 สตางค์ ซึ่งในช่วงเช้าค่ะมีแรงขายดอลลาร์รวมถึงต่างชาติเข้าซื้อพันธบัตรอีกราว 4,000 ล้านบาท ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบเป็นครั้งแรกหลังปรับตัวขึ้น 4 วันติดต่อกัน เนื่องจากดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐทรุดตัวลงอย่างหนัก ส่งผลให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจสหรัฐ ตลอดจนนักลงทุนเทขายทำกำไร นิกิปิดไปที่ 26,804.60 จุด ลบ 0.91% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไร หลังจากตลาดพุ่งขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ นอกจากนี้การร่วงลงของตลาดหุ้นสหรัฐยังส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นจีน และบดบังปัจจัยบวกจากการที่จีนประกาศผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด-19 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,361.52 จุด ลบ 1.40% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันพุธค่ะ ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน ขณะที่ S&P 500 และ NASDAQ ปิดแดนลบ หลังจากที่คุณโจมพาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ แม้จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวลงก็ตาม ดาวโจนส์ปิดที่ 31,029.31 จุด บวก 0.27% S&P 500 ปิดที่ 3,818.83 จุด ลบ 0.07% และ NASDAQ ปิดที่ 11,177.89 จุด ลบ 0.03% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวลงในวันพุธ เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากขึ้น หลังประธาน ECB และประธานเฟดส่งสัญญาณถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ CAC 40 ปิดที่ 6,031.48 จุด ลบ 0.90% DAX ปิดที่ 13,003.35 จุด ลบ 1.73% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,312.32 จุด ลบ 0.15% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยดัชนีดอลลาร์พุ่งทะลุระดับ 105 ขานรับถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดซึ่งส่งสัญญาณว่าเฟดจะเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบวิทยาศาสตร์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธค่ะ ลงไป 1.8% ปิดที่ 109 ดอลลาร์ 78 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันเบนซินและน้ำมันกลั่นพุ่งขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป 1.5% ปิดที่ 116 ดอลลาร์ 26 เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธค่ะ เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ยังคงเป็นปัจจัยกดดันตลาด โดยดัชนีดอลลาร์พุ่งทะลุระดับ 105 หลังจากที่คุณโจมพาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมเดือนสิงหาคมลบไป 0.2% ปิดที่ 1,817 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ